ที่จังหวัดลพบุรีจัดการประกวดสาวงามบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ที่โดมอเนกประสงค์สวนสาธารณะริมคลองบ้านกล้วย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี นายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยดร.สุชาติ ลายน้ำเงิน ประธานมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิต ตลอดจนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันจัดประกวดสาวงามบ้านหมี่ ภายในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวและเทศกาลของดีบ้านหมี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนและกองเชียร์แต่ละตำบลร่วมเชียร์กันอย่างคึกคัก โดยมีสาวงามที่เป็นตัวแทนของแต่ละตำบลเป็นตัวแทนพื้นที่เข้าประกวด ซึ่งเป็นลูกหลานชาวอำเภอบ้านหมี่สมัครเข้าประกวดชิงตำแหน่งสาวงามบ้านหมี่รวม ยี่สิบสอง คน โดยผู้เข้าร่วมประกวดต้องแต่งกายด้วยชุดไทยพวนบักกะแหล่งเป็นภาษาพวนหรือหมากกะแหล่ง ที่ถักทอด้วยผ้าไหมมัดหมี่สวยงาม ซึ่งเป็นผ้าทอที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนคนบ้านหมี่เพื่อชิงเงินรางวัลพร้อมมงกุฎและสายสะพาย และมีรางวัลตำแหน่งขวัญใจประชาชน บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักจากกองเชียร์ของแต่ละตำบล โดยผู้เข้าประกวดสาวงามหมายเลข สิบเจ็ด นางสาวพิมรพัฒน์ลายทองหรือน้องพิมพ์ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วยได้รับเงินรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพาย พร้อมด้วยถ้วยรางวัล ซึ่งกติกาจะตัดสินจากการนับคะแนนจากดอกไม้ว่าสาวงามคนไหนได้รับดอกไม้จากกองเชียร์มากที่สุด บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน โดยการตัดสินแบ่งออกเป็นรอบแรกนางงามทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเข้ารอบสองเหลือ สิบสอง คน และรอบสุดท้ายคัดเหลือสาวงาม ห้า คน โดยสาวงามจะต้องตอบคำถามทดสอบวิสัยทัศน์และปฏิภาณไหวพริบ เพื่อเอาใจคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สี่ ท่าน ซึ่งปรากฏว่าผู้ประกวดหมายเลข สิบหก นางสาวยุพาภักดีหรือน้องเฟิร์นจากเทศบาลเมืองบ้านหมี่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสาวงามบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหมายเลข สิบสาม นางสาวมนชยาเทพทวีหรือน้องอาย จากองค์การบริหารส่วนตำบลสายห้วยแก้วรับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นางสาวกนกอรชรสุขเกษมน้องต้นนุ่นจากองค์การบริหารส่วนตำบลพุคารับเงินรางวัล หกพัน บาทพร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่หมายเลขแปด นางสาวภักจิลาอ่อนชวีหรือน้องตองจากองค์การบริหารส่วนตำบลสนามแจงรับเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมสายสะพาย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ได้แก่หมายเลข สิบเก้า นางสาวภูชิตาศรีโสภาหรือน้องเอวา จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมืองรับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมสายสะพาย โดยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสาวงามบ้านหมี่ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด จะมีวาระในตำแหน่งหนึ่งปีและจะต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมของอำเภอบ้านหมี่ คือผู้ที่ทำหน้าที่เผยแพร่และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและเอกลักษณ์ความเป็นไทยของชาวไทยพวนบ้านหมี่ สู่สายตาชาวโลกหรือเป็นตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้ด้วยสำหรับการประกวดสาวงามบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นภายในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวและเทศกาลของดีอำเภอบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับว่าเป็นงานที่สำคัญและน่าสนใจอย่างยิ่งเนื่องจากอำเภอบ้านหมี่มีประเพณีและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ามากมาย มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อที่จะส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมสินค้าเศรษฐกิจชุมชนและสินค้าพื้นบ้านไว้ให้คู่กับชุมชน รวมทั้งการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรักความสามัคคีและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของชาวอำเภอบ้านหมี่อีกด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตชาย หัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
เช่นกันค่ะ ป้ายนะคะป้ายป้ายเชียร์
ตอนนี้ หมายเลข สิบเจ็ด ครับปริ้นพิมรพัฒน์ลายทอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วยครับ
กับรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ จะได้รับมงกุฎสายสะพายประจำตำแหน่งถ้วยเกียรติยศด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
มงกุฎด้วยนะครับ
และเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ สุดยอดค่ะ
โอกาสนี้นะครับจะขอเรียนเชิญนะครับคุณวันทิตาศรีชมครับ ด้านบนเวทีนะครับเพื่อถ่ายภาพกับ คณะสาวงาม นะครับรวมไปถึงคณะกรรมการตัดสินครับท่านบนเวทีเลยนะครับ
สาวงามที่ได้ครองอันดับ หนึ่งถึงห้า นะคะ บางท่านก็